สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นิทานสั้นฮากระจายมาอีกแล้วนะครับ
อืม นี่มีพาอาจารย์ใหญ่มาด้วย
วันนี้ <laughs>
<laughs>
วันนี้นำเสนอ
วันนี้ ครับ
เรื่องแย่งกันเป็นใหญ่
อ๋อ
เอาแย่งกันเป็นใหญ่
เอ้ย ไม่ได้นัด
<laughs>
เป็นยังไงครับแย่งกันเป็นใหญ่
แย่งกันเป็นใหญ่ ก็จะมี นิ้วมือ5 นิ้ว
นิ้วห้านิ้ว
มันเป็นเพื่อนกัน นิ้วมือมันเป็นเพื่อนกันเนี่ย5 นิ้วมันเป็นเพื่อนกัน
อ่า
อยู่ด้วยกันไม่เคยทะเลาะกันไง
อ่า
ช่วยกันจับนู่นจับนี่
ช่วยเหลือกันตลอด
ช่วยเหลือกันตลอด แล้วมีอยู่วันหนึ่งไอ้นิ้วโป้ง มันคิดยังไงไม่รู้สงสัยมันอยากเป็นใหญ่ มันพูดออกมาเฮ้ย ไอ้พวกเราก็อยู่กันมาตั้งนานแล้วเนี่ย สงสัย ต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็นหัวหน้า
อืม
มันบอก ไอ้นิ้วโป้งมันบอกอ่ะ ข้าว่าข้าต้องเป็นหัวหน้าพวกแกแล้วล่ะมันบอกไง ไอ้พวกนั้นมันก็ถามเฮ้ยเป็นหัวหน้าได้ยังไง มันก็เลยบอก ก็พวกเองก็คิดดูเวลาชมใครยกนิ้วมือขึ้นอ่ะ
อ๋อจมเยี่ยมยก
เขาต้องชม
ครับ
ข้าว่าเขาต้องยกข้าก่อน <laughs> แล้วทีเนี้ย ไอ้นิ้วชี้ ไอ้นิ้วชี้มันก็พูดไงมันแย้งไง
อ๋อนิ้วชี้
มันพูดแย้งเฮ้ย ไม่ได้ ไอ้ คนที่จะเป็นหัวหน้าก็ต้องเป็นข้ามันบอก
นิ้วชี้แย้งนิ้วโป้งอ่า
บอก เพราะ พวกแกดูคิดดูเวลาใช้ใครอ่ะเขาต้องเอาข้าชี้
อ๋อชี้นำไปก่อนเลยครับ
ชี้นำไปก่อนข้าแล้วคือ มีอำนาจมันบอกมีบารมีมันบอกเงี้ย แล้ว ไอ้นิ้วกลางก็บอกเฮ้ย ไม่ได้แล้ว
<laughs>
ข้าต้องเป็นใหญ่ดิเพราะว่าข้าตัวใหญ่กว่าพวกเจ้า
อ๋อ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวกว่าพวกเจ้าตั้งเยอะมันบอกเงี้ย <laughs> แล้วทีเนี้ย
<laughs>
แล้วทีเนี้ยข้าต้องเป็นผู้นำดิมันบอกเงี้ย แล้วทีเนี้ยไอ้นิ้วนางมันก็บอก
นิ้วนางละ
เฮ้ยไม่ได้ ข้าเป็นคนสำคัญ
สำคัญยังไง
เวลาแต่งงานอ่ะเขาต้องสวมแหวนที่ข้าข้าต้องสำคัญข้าต้องเป็นผู้นำพวกเจ้ามันบอกเงี้ย
อ่า สวมนิ้วนาง สวมแหวน
มันเถียงกันไง แต่ทีนี้ <laughs> อะไรเนี่ย ไอ้นิ้วก้อยบอก เฮ้ย คนที่เป็นผู้นำก็ข้าดิ เวลายกมือไหว้อะ
อ่า
ข้าเป็นคนนำหน้า บอกเงี้ย
อ๋อยกมือไหว้เห็นนิ้วก้อยก่อน
ยกมือไหว้ ข้าต้องนำหน้าพวกเจ้าข้าต้องเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ย ก็เถียงกันไง
ครับ
เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันนานนานอ่ะ
อ่า
สักพัก ตูดมันตะโกนขึ้นมาเฮ้ย ไม่ต้องเถียงกัน มาล้างขี้ข้าก่อน
ตูดรอฟังนานแล้ว
ตูดตะโกนมา
นั่งฟังนานแล้วตูด ขี้เต็มตูดเลย
ขี้เต็มตูดเลย บอกมาล้างขี้ข้าก่อน พวกเจ้าก็ขี้ข้ากันทั้งนั้นแหละ
สรุปแล้วตูดเป็นใหญ่
โดยเฉพาะไอ้นิ้วชี้กับนิ้วกลางอ่ะตัวสำคัญเลยมึง
โอ้โห
ปิดไฟปั๊บเขาใช้งานมึงก่อนเลย แย่งกันเป็นใหญ่ เรื่องก็มีอยู่แค่นี้ ช่วยเชียร์ด้วยนะครับ ชากระจายนิทานสั้น สามหนุ่มสามมุม